ชอบอะแล้วมาคอยห่วงใยเธอชอบมาดูแล
โอเคครับ
ฉันเองประมาณว่าไม่ยากไม่ง่ายสบายสบายถ้าใช่ก็พร้อมก็ชอบ ถ้าไม่ชอบให้ตายก็คงไม่ใช่
เค้กอันนี้
โลกนี้คนมากมายคุณต่างจากพวกเขาอย่างไร
ไม่ค่อยหอม
และผมแค่ชายฉกรรจ์ที่ฟ้าลงทันให้รักเธอ
แกะยาก
บอกตามตรงผมมั่นใจ ผมมันเท่และเจ๋งกว่าใครแล้วแต่เธอ จากว่าเธอไม่ชอบให้ทำแทบตายมันก็คงไม่ใช่โลกมีคนมากมายสเปคของคุณต้องการอะไร
ข้อหนึ่งก็คงเป็นเรื่องหน้าตาแต่หน้าตาดีชอบมีปัญหาแค่พอ
เค้กเลยหอม
ไปวัดไปวา อารมณ์ดีและมีเวลาข้อสี่คุณไม่ต้องรวยล้นฟ้า เพราะคนสวยมีปัญญา
แกะยาก
รักฉันคนเดียวคือข้อห้าขอข้อเดียวคุณทำได้ไหม
อาจไม่ได้